สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอ โดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 นะคะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวนะคะ ของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วก็ทุกเรื่องราวของการที่จะดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพที่ดี เพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะ มีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะ ทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ ไม่ได้เฉพาะจะป่วยหรือไม่ป่วย หรือดีไม่ดีถ้าไอ้สิ่งนี้มันไม่ดีอาจจะทำให้เราป่วยได้ค่ะอ่านั่นก็คือในเรื่องของการนอนนั่นเองพอถึงตอนนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มมีแบบเออมันยากเหมือนกันเนาะกว่าจะนอนได้เนี่ยโอ้โหมันไม่หลับจริงๆเวลาหลับไม่อยาก เวลาหลับก็ไม่หลับเวลาจะตื่นก็ไม่อยากจะตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็จะเป็นเรื่องราวนะคะยิ่งมีช่วงโควิดที่ผ่านมามีเรื่องของการ work from home ต่างๆการปรับตัวปรับเวลาในเรื่องของการนอนก็มีปัญหากันไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาให้รู้จักกับศูนย์นิทราเวชนะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะซึ่งศูนย์นิทราเวชนี้นะคะเป็นศูนย์อะไรนะคะเพื่ออะไรแล้วมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถเข้าไปใช้บริการจากที่ศูนย์นี้นะคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์หมอค่ะท่านเป็นคุณหมอท่านเป็นแพทย์ประจำที่ศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนี่แหละค่ะต้อนรับนะคะท่านอาจารย์นายแพทย์ศิกวัส ธนาวิรัตนากิจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอนะคะที่สละเวลามาให้เราในวันนี้ค่ะ
อ๋อครับยินดีครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการนอน
นะครับ
การนอนเป็นหลักเลย
นะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเลยก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดของเรื่องของการนอนเนี่ยก็เลยอยากจะให้คุณหมอเนี่ยเล่าถึงศูนย์นิทราเวชให้ฟังหน่อยเพราะว่าเอาจริงๆอย่างตัวเองก็เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินค่ะ
อืมครับ
ว่าเอ๊ะมีศูนย์นิทราเวชมีศูนย์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยแสดงว่าโอ้โหมันมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเรื่องของศูนย์นิทราเวชของทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม อ๋อครับยินดีเลยครับ ก็จริงๆเรื่องการนอนก็เป็นเรื่องที่อาจจะค่อนข้างใหม่หน่อยสำหรับประเทศไทยนะครับคือศูนย์นิทราเวชของเราเนี่ยก็เป็นศูนย์ที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอนหลับทุกศาสตร์ทุกสาขาไว้ครับเพื่อที่จะดูแลคนไข้ที่มีความผิดปกติเอ่อเกี่ยวกับการนอนทุกทุกรูปแบบนะครับแล้วก็นอกจากที่ดูแลคนไข้ในแง่ของแบบเอ่อมี
ค่ะ
ผู้ป่วยนอกที่เราดูที่คลินิกแล้วเราก็มีการตรวจทางด้านการนอนหลับบริการคนไข้ด้วยครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าเป็น เป็นเหมือนสถานที่ดูแลรับผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยนอก แล้วก็ admit ด้วยเรื่องของการนอน
เอ่อ
โดยเฉพาะเหรอคะ?
ดูผู้ป่วยนอกแล้วก็มีการตรวจการนอนหลับครับก็อาจจะเป็นการ
อ๋อตรวจการนอนหลับ
ad ถือว่าอาจจะเป็นกึ่งๆการ admit ที่คนไข้มานอนหลับที่เพื่อที่จะตรวจตอนที่เขานอนหลับแล้วเขาก็ตื่นตอนเช้าก็กลับบ้านเขาครับ
อ๋อ อืม ที่ศูนย์นิทราเวชนี้คืออยู่ อยู่ที่ ถ้าเกิดว่าสนใจที่อยากจะ เฮ้ย มีปัญหาเรื่องการนอนแล้วแหละสนใจอยู่ที่จะไปเนี่ย
อืม
คือศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะของที่โรงพยาบาล?
เอ่อศูนย์นี้นะครับตั้งอยู่ที่ตึกเอ่อนวัตบริบาลนะครับชั้นห้าที่โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
ก็คือสามารถที่จะทำนัด แล้วก็เข้าไปปรึกษาได้ ถ้ามีอาการในเรื่องของการนอน
ใช่ครับ
อืม
คือเอ่อศูนย์น่ะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเอ่อส่วนที่เป็นคลินิกที่ดูแลผู้ป่วยนอกนะครับอยู่ที่ตึกภูมิสิริชั้นยี่สิบเอ็ดครับ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ก็คือสามารถ ก็คือต้องไปที่ ด ที่แรกก่อน ต้องไปที่ชั้นยี่สิบเอ็ดของตึกภูมิสิริก่อน
เออครับ
เพื่อเป็นการ
ครับ
ตรวจ อ ทั่วไป ซักประวัติก่อน แล้วว่าจะได้ ส ได้ ได้เข้า lab ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่หมอเราดูก่อนว่า
อา ค่ะ
ต้องส่งตรวจอะไรต่อครับ
ค่ะ คำว่าที่คุณหมอพูดว่าเรื่องของการตรวจต่อ แสดงว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะทางในเรื่องของการนอนหลับเนี่ยหลากหลายอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ ที่ได้ถามคุณหมอถึง admit เพราะว่าเคยได้ยินมาว่ามีคนต้องไปนอนโรงพยาบาล สเพื่อสำหรับเรื่องของการตรวจการนอนโดยเฉพาะ
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
อยากจะให้คุณหมอเล่าถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องถูกนำมาใช้เฉพาะใน ใน ในการตรวจในเรื่องของการนอนหลับค่ะ คุณหมอคะ
อ๋อครับก็เอ่อคือการตรวจการนอนเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าเป็น sleep test นะครับถ้าเป็นภาษาแพทย์ก็มีคำว่าเป็น
ค่ะ
polysomnography ก็คือเป็นการที่คนไข้มานอนที่โรงพยาบาลแล้วเราจะตรวจดูหลายอย่างนะครับก็มีตั้งแต่ตรวจดูคลื่นสมองว่าคนไข้หลับหรือเปล่าแล้วหลับอยู่ในเอ่อในขั้นไหน
อืม
stage ไหนของการนอนหลับนะครับหลับลึกหลับตื้นแล้วก็เราก็จะตรวจดูการหายใจด้วยว่าคนไข้มีเอ่อภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรวจมีตัวตรวจจับการกรนด้วยแล้วก็มีตัวตรวจจับอ่าออกซิเจนตรวจจับการเคลื่อนไหวด้วยครับแล้วก็
ค่ะ อืม
อ่าแต่ละคนไข้ก็อาจจะมีการเอ่อเพิ่มการตรวจที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าคนไข้มีอาการอะไรอะครับ
อืมโอ้โฮมีตรวจการเคลื่อนไหวด้วยเหรอคะ?
นะครับ มีตรวจการเคลื่อนไหวด้วยครับเพราะว่าคนไข้บางคนก็มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติขณะนอนหลับครับ
การเคลื่อนไหว อ๋อ นอนละเมอใช่เปล่าคุณหมอ เอ๊ะ เกี่ยวไหมคะ?
อ๋อครับก็นอนละเมอก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะครับอันหนึ่งบางคนก็คือมีอาการอย่างอื่นเช่นอาจจะมีอาการขาขยับขณะที่เอ่อนอนหลับนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
การกัดฟันก็ถือว่ามีเป็นการเคลื่อนืไหวอันหนึ่งหรือว่าบางคนก็คล้ายๆกับว่าตอนที่เขาจะหลับก็มีการกระตุกนะครับ
อ ม อืม อ๋อ
ก็มีหลายรูปแบบเลยครับ
โอ้
นะครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกันอีกทีนะคะว่าแต่ละอัน
ได้ได้ครับ
อะไรความผิดปกติมัน มันคือแบบไหนบ้างแล้วที่เจอกันบ่อยแต่ว่ากระตุกนี้ตัวเองก็เหมือนจะเป็นนะอาจารย์แต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีแต่ว่าให้รู้ว่ามีเครื่องมือ
ได้ ได้ครับ ครับ อ๋อครับได้ครับ
เครื่องมือประมาณ ประมาณแบบนี้ที่จะต้องมีการตรวจใช่ไหมคะค่ะ
นะครับ ครับใช่ครับ จริง ๆ นอกจากตรวจที่ในโรงพยาบาลแล้ว ปัจจุบันเราก็เริ่มมีการตรวจที่ ที่บ้านได้ด้วยครับ เพียงแต่ว่าการตรวจอาจจะไม่ได้แบบ
ค่ะ
เอ่อ ครบวงจรเหมือนกับตรวจที่โรงพยาบาลนะครับคือที่จุฬายัง
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มี แต่ว่ากำลังจะนำเข้ามาตรวจเหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือเท่าที่เคย เคยเห็นภาพที่เขาจะมีไปตรวจเหมือนเขาจะแปะ
อืม
ที่นอนที่นอนที่โรงพยาบาลนะคะเห็นเขามีแปะอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ให้นอนแล้วก็จะมีเครื่องวัดแล้วก็ให้นอนหลับที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ถ้าที่โรงพยาบาลก็จะมีเหมือนกับเจ้าหน้าที่เราคอยที่จะดูมอนิเตอร์ตลอดเวลานอนตอนกลางคืนครับ
โอ้
ใช่ครับ
อ๋อนั่นก็จะได้เห็นภาพทั้งหมด
ครับ
ตลอดเวลาว่าขยับแบบไหนยังไงใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ครับจะมีกล้องวิดีโอคอยดูด้วยครับ
อืม อืมสามารถมาดูย้อนหลังรายละเอียดได้
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าในเรื่องของการตรวจเฉพาะนี่ก็ต้องแล้วแต่ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วแต่คนแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีของโรคใช่ไหมคะ
เอ่อ ใช่ครับ เพราะว่าจริง ๆ เราก็อยาก เพราะว่าเป็นการตรวจการนอน เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะควรที่จะหลับได้ บางคนหลับไม่ได้อาจจะต้องใช้ยานอนหลับคืนนั้นร่วมด้วยอะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ในคนบางคนที่มีความผิดปกติบางอย่างที่เราสงสัย เราอาจจะต้องมีการตรวจในช่วงกลางวันด้วย นอกจากตรวจในช่วงกลางคืนปกติอะครับ แต่ว่าต้องดูเป็นรายไปอะครับ
อืม
อืม
มีแบบให้งีบให้งีบให้ดูสักแบบคชั่วโมงครึ่งชั่วโมงมีไหมคะอาจารย์หรือว่าต้องให้นอนตอนกลางคืนเลย
อ๋อปกติต้อง ต้องนอนเลยครับ เพราะว่า
อ๋อ
เราอยากที่จะเหมือนกับตรวจให้ได้ทุก stage ของการนอน
อื
ทุก ครับ
มเพราะฉะนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะต้องเป็นเป็นนอน admit พูดง่ายๆเหมือนนอน admit แต่ฟังดูแล้วมันน่าตกใจอันนี้แค่ตรวจ
ใช่ใช่
<chuckles>
ใช่ครับ เหมือนแบบนอนที่บ้านเพียงแต่ว่าย้ายสถานที่ แล้วก็มีการแบบตรวจนู่นตรวจนี่ ติดสาย ย เยอะกว่าปกติหน่อยครับใช่ใช่
ปกตินิดนึงเลยใช่ไหมคะส่วนใหญ่เปลี่ยนคนบางคนเนี่ยส่วนใหญ่แค่เปลี่ยนที่นอนค่ะคุณหมอคะไปโรงแรมหรือไปบ้านเพื่อนไปคนอื่นนอนก็นอนกันไม่ค่อยหลับนะเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้ว
ครับ ครับ อืมครับ
มีปัญหาแน่นอนเลยเฉพาะยิ่งไปอยู่โรงพยาบาล feel มันต้องแบบมันต้องดูน่ากลัวฉันฉันตื่นเต้นฉันจะป่วยหรือเปล่าทำให้เกร็งเครียดนอนไม่หลับอันนี้เจอเยอะไหมคะคุณหมอ
อืม ใช่เลยครับ ก็เข้า เอ่อ เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับ
ค่ะ
เราก็เจอบ้างเรื่อย ๆ เพียงแต่ว่าเราก็จะมียานอนหลับที่คนไข้สามารถที่จะขอได้ คือเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทานยานอนหลับ เพียงแต่ว่าคืนนั้นถ้ามาตรวจการนอนหลับ
ค่ะ
มันก็ต้องหลับ ไม่งั้น เพราะถ้าเกิดไม่หลับมันก็ตรวจ ไม่ได้
ตรวจไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือซึ่งก็ขอยานอนหลับได้ครับ
อืม
คือยานอนหลับที่เราให้ก็จะเป็นยานอนหลับที่ไม่ได้มีผลต่อผลการตรวจครับ
อืมก็คือมีความค่อนข้างปลอดภัย
ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วแล้วการนอนหลับที่มาพอมาตรวจคือปกติเราไม่ได้ใช้ยาแต่ว่าพอมานอนที่นี่ถ้าคุณหมอต้องจ่ายยาให้เราหลับนี่มันจะเป็นการหลับที่ที่เหมือนเหมือนของเดิมของเราไหมคะ
อ๋อครับ ก็จริง ๆ ยานอนหลับมีหลายตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเวลาที่มาตรวจเราจะเลือกตัวที่แบบไม่ค่อยมีผลต่อ เอ่อ ขั้น เอ่อ เขาเรียกว่า stage ของการนอนหลับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีผลต่อ เอ่อ ผลการตรวจอื่น การหยุดหายใจ หรือไม่มีผลต่อออกซิเจนนะครับ
อ๋อ
แต่ว่านอกจากยานอนหลับแล้ว เราก็จะบอกให้คนไข้วันนั้นน่ะอย่างีบมาก่อนระหว่างวัน เพื่อที่จะแบบให้ง่วงมากตอนที่มานอนจะได้หลับได้ครับ
อ๋อ อื
อืม
ม ค่ะ ซึ่ง ซึ่งก็ อา นี่ไงมีภาพขึ้นมาให้เราได้ชมกันเลยนะคะ
อืมครับ
นี่ก็คือ โอ้โฮ คุณหมอใส่เบอร์นี้เลยเหรอ คะ ใส่
อ๋อ อัน อันนี้
ใส่เครื่องเบอร์นี้เลย <chuckles>
อ๋อ อันนี้จริง ๆ คน คนไข้ใส่หน้ากากที่แบบเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่อง ซีแพป ใช่ไหมอะครับถ้าในกรณีที่คนไข้มีการหยุดหายใจในขณะที่นอนหลับ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
อ่า ถ้าหยุดมาก หยุดบ่อยระดับหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราก็อาจจะไปปลุก
ค่ะ
แล้วก็ให้ใส่หน้ากากตัวนี้เพื่อช่วยในการหายใจ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นการมอ มอนิเตอร์ตรวจทั่วไป วินิจฉัยทั่วไป เราจะไม่
อืม
ยังไม่ให้ใส่หน้ากากนะครับ ก็จะเป็นแบบ แบบนี้ยังไม่มีหน้ากากครับ
อ๋อ
ก็จะเยอะประมาณนี้ แต่ว่าแบบที่ผมบอกว่าตอนนี้เราก็เริ่มมีเรื่องของการติด การตรวจที่บ้าน ซึ่งก็จะลดความเยอะของสายระยงระยาง <chuckles>
<chuckles> ความเยอะแยะของสายระยงระยางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่ง ซึ่งดูแล้วก็ โอ้โฮ น่าจะหลับ หลับได้ยาก จริง ๆ ตัวเองเป็นคน ตัวเอง
ครับ
ตัวเองเป็นคนหลับง่ายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าแบบสาย สายขนาดนั้นบางทีก็อาจจะความเกร็งได้
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าคงต้องได้ใช้ยาในการช่วย
ใช่ครับ
แต่ว่าใครที่
ใช่
ใครที่กังวลใจว่า โอ้โฮ ไปตรวจไม่มีทางนอนหลับแน่เลย ปกติอยู่บ้านยังไม่ค่อยหลับ อันนี้เดี๋ยวคุณหมอจะดูแลให้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของจะมียาพิเศษที่
ครับใช่ช
จำเพาะ ซักประวัติกันไปว่าเคยกินตัวไหนมาแรงไหม
ใช่ ใช่ครับ
ยังไง แล้วก็ค่อยมา
ใช่ครับหรือถ้ากังวลมากก็อาจจะตรวจที่บ้านก่อนที่ไม่ต้องติดอะไรเยอะแยะมากก็ได้ครับ
ดูอีกที อ๋อ เหรอคะ
นะครับ
อ๋อ ทีนี้เครื่องมือที่คุณหมอบอกว่า ต่อไปเดี๋ยวกำลังจะมา เข้ามาแล้วให้ตรวจที่บ้าน อันนี้มันเป็นเครื่องมือแบบไหน แล้วก็ใช้ ใช้ตอนนอนเหมือนกันเลยหรือเปล่าคะ?
ใช่ครับ เอ่อ ก็คือ อ เอ่อ เราจะเอาไอ้เครื่องเนี้ยไปตรวจ เอ่อ ไปติดที่บ้าน คือจริง ๆ อะคนไข้สามารถติดเอง เพราะมันติดได้ง่ายมาก แล้วเราก็จะมีเหมือนวิดีโอให้ดูขั้นตอนการติด
ค่ะ ค่ะ
คือแล้วแต่ว่า เอ่อ ยี่ห้อที่ เอ่อ หมายถึงว่าการตรวจที่บ้านเนี่ยก็มี เอ่อ หลายแบบเหมือนกัน
ค่ะ
คือแบบที่ไม่ง่ายมากคนไข้สามารถที่จะติดเองได้ เพราะมันติดไม่ระโยงระยางครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง เอ่อ ปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะว่า เอ่อ ไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะกับการตรวจที่บ้านครับ
อืม เพราะว่าอาจจะมีความจำเพาะ ข้อจำกัดอะไรหลายอย่าง
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าโรคบางอย่างไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้ ตัวอย่างเช่น การเคลื่อนไหวผิดปกติในขณะที่นอนหลับ
อ๋อ
ถ้าคน ถ้าเราสงสัยว่าคนไข้มีอันนี้ร่วมด้วยเนี่ย ก็ เอ่อ อาจจะไม่ได้ให้ไปตรวจที่บ้าน เพราะว่าการตรวจที่บ้านหลัก ๆ เนี่ย คือเราเพื่อ ใช้เพื่อการวินิจฉัยการหยุดหายใจขณะนอนหลับที่เกิดจากการอุดกั้นครับ
อืมอื ม
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายสุดเลยไหมคะ คุณหมอคะ?
อ๋อ ครับ คือก็เป็นโรคหนึ่งที่อันตรายครับ คือจะมี ก็มีหลายโรคเหมือนกัน ฉะนั้นการนอนหลับที่คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ว่าก็มีความสำคัญ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้ครับ
อืม นะคะ ซึ่ง
ครับ
ซึ่งแต่ละอันก็ เขาเรียกอะไรอะ มีความ อย่าคิดว่าเรื่องของแค่การนอนมันจะเป็นแค่การนอน ไง ไม่ใช่เรื่องยาก
อ๋อ ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่ใช่ครับ
แต่จริง ๆก็คือถ้าไม่ได้นอนไม่ได้หลับ มันส่งผลกับวันรุ่งขึ้นหรือสุขภาพอย่างมากเลย
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าพี่จุ้มจิ้มลองนึกดูว่าคนเราเนี่ย
ค่ะ
นอนหลับเนี่ยประมาณสัก หนึ่งในสาม หนึ่ง หรือ หนึ่งในสี่ ของชีวิต สมมติว่า
ค่ะ
เอ่อ เราอายุ หกสิบ ปีเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ปีเนี่ยมันหมดไปกับการนอนหลับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนช่วงที่นอนหลับเนี่ยคนไข้ไม่รู้สึกตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้สึกตัว
อืม อ
สมมติว่าถ้าเกิดมีหยุดืหายใจขณะนอนหลับเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
ม
เพียงแต่ว่าเขา เอ่อ การหยุดหายใจเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพระดับออกซิเจนในเลือดเขาอาจจะตกลงไปทั้งคืนก็ได้โดยที่เขาไม่รู้สึกตัวครับ
อืม ค่ะ งั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มีปัญหาการนอนไม่แน่ใจแล้วเนี่ย ว่าอยากจะไปพบคุณหมอหรือไปปรึกษาแพทย์หรือไปที่ทางศูนย์นิทราเวชเนี่ย ต้องเตรียมข้อมูลอะไรไป เช่น เหมือนต้อง ต้องดูอะไรส่วนตัวไปก่อนไหม เช่น ต้องถ่ายคลิปตอนนอนไว้ไหม หรือบอกคนข้างเคียงว่าให้ช่วยเช็คหรืออะไรแบบ
ครับ
คือเราต้องเตรียมข้อมูลอะไรเพื่อไปคุยกับคุณหมอ
ครับ
คุณหมอจะถามอะไรบ้าง <chuckles>
อ๋อ ครับ ก็จริงๆเป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
เวลาที่คนไข้นอนหลับอยู่ ก็คือคนไข้อาจจะไม่รู้สึกตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีคู่นอนไปด้วยก็ ก็ดีที่เราจะได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น
อา
แต่ถ้าเกิดไปไม่ได้ก็ ก็อาจจะถามว่าคู่นอนเราเนี่ยสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบ้างในขณะที่เรานอนหลับ
อืม
หรือถ้าเกิดถ่ายวิดีโอไว้ แล้วความผิดปกตินั้นสามารถที่ถ่ายได้ด้วยวิดีโอก็
อืม
ก็ดีครับ
ค่ะ
ก็มาให้หมอดู หรือบางคนก็หลายคนเลยที่ เอ่อ มีการกรน แล้วก็ อ่า อย่าง อย่างน้อยอัดเสียงเรื่องการกรนมาให้แต่ว่าถึงไม่มีก็ไม่
อื ม
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็สามารถที่จะแบบซักประวัติได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะตรวจตอนที่มานอนที่ตรวจการนอนหลับครับ
ค่ะ ส่วน ส่วนใหญ่คำถามที่คุณหมอจะถามในกรณีที่เบื้องต้นที่ว่า เอ๊ะ มีความผิดปกติในการนอนนี้จะซักอะไรบ้างเหรอคะ?
อ๋อครับ ก็ เอ่อ ขึ้นอยู่กับว่าเราสงสัยโรคอะไรเกี่ยวกับการนอนหลับใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นโรคเช่นที่พบได้บ่อยมากโรคหนึ่งของการนอนหลับคือภาวะหยุดหายใจขณะ เอ่อ นอนหลับจากการอุดกั้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือตัวอย่างเช่นคนไข้จะมีการกรน กรนเสียงดัง
อืม
อาจจะมีการกรนที่สัมพันธ์กับท่าทางโดยเฉพาะท่านอนหงาย แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดที่ว่าเอ่อต้องกรนเท่านั้นถึงจะเป็นโรคนี้จริงๆก็ไม่ใช่
อืม
เพราะว่าหลายคนที่เอ่อเป็นโรคนี้โดยที่ไม่ได้กรนครับ
อ๋อ
บางคนคู่นอนอาจจะสังเกตได้ว่ามีอาการเหมือนกับหยุดหายใจ แล้วก็ เอ่อ เสียงกรนดังขึ้นเรื่อยๆอยู่ก็หยุดไปแล้วก็ครอกขึ้นมาใหม่ หรือแม้กระทั่งตัวคนไข้เองอาจจะสังเกตได้ว่าตัวเองเนี่ยตื่นกลางคืน
อืมอืม
เอ่อ เพื่อที่จะสำลักหรือว่าเฮือกเอาอากาศหายใจหรือมีอะไรติดอยู่ที่คอนะครับ
อ๋อ
หรือบางคน เอ่อ อาจจะมีอาการตื่นบ่อยกลางคืนโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุที่แน่ชัด ไม่ได้รู้สึกว่าปวดปัสสาวะต้องไปเข้าห้องน้ำ หรือตื่นโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงตื่น การนอนไม่ต่อเนื่องก็ได้ครับ
ค่ะ อืม
หรืออาจจะตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นระหว่างวันง่วงมาก
อืม
ทั้งที่คิดว่าตัวเองนอนเพียงพอแล้ว อย่างน้อยเจ็ด
อืม
ชั่วโมงแล้ว เอ่อ แต่ว่าง่วงมากอยู่ก็เป็นอาการหนึ่งของโรคที่เรามักจะถามครับ
อืม แล้วก็คือนอกจากในพับ ในช่วงเวลานอนแล้ว ช่วงเวลากลางวันที่มีอาการต่าง
ครับ
ๆ ก็จะถูกถามร่วมด้วย
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อ หลายครั้งที่พอการนอนมันไม่ดีแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้เกิดอาการในระหว่างวันครับ
อืม ค่ะ ทีนี้มาดูเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยดูเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของ ในของที่ศูนย์นิทราเวชอะค่ะ
ครับ
มี มีเหมือนแปะ เหมือนหนีบ เหมือนอะไรด้วย การตรวจเนี่ยมีอะไรเจ็บไหมคะคุณหมอ
อืม อืม ครับ จริง ๆ การตรวจก็ไม่มีอะไรเจ็บนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้คนไข้เนี่ยรู้สึกสบายจะได้นอนหลับได้ที่สุดนะครับ
อา ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะแค่รู้สึกว่าพะรุงพะรังเฉย
อืม อื
ๆ อะครับ
ม ค่ะ เครื่อง เครื่องนี้ค่ะคุณหมอคะ ช่วยอธิบายเครื่องนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อ๋อ ครับ
กำลังเหมือนเป็นที่นิยมเลยทีเดียว <chuckles>
อืม คือเครื่องนี้เนี่ยครับ คือปกติต้องอธิบายก่อนว่า ปกติการนอนเนี่ย ถ้าเราอยากที่นอนแล้วตื่นมาสดชื่น วันรุ่งขึ้นสดชื่น ความจำดี ไม่ง่วงเนี่ย มันก็ต้องประกอบด้วยการนอนที่มีคุณภาพที่ดี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กับการนอนที่ปริมาณก็ต้องเพียงพอด้วย
ค่ะ
ซึ่งโรคหนึ่งที่มีผลต่อคุณภาพการนอนอย่างยิ่ง ก็คือโรคภาวะหยุดหายใจที่เกิดจากการอุดกั้นเนี่ยครับ
ค่ะ
เอ่อ ซึ่งการอุดกั้นเนี่ยมันจะเกิดจากส่วนที่เป็นหลังคอ ในช่วงที่เป็นทางเดินหายใจที่อยู่หลังลิ้นไปอะครับ
อาตั้งแต่ลิ้นเป็นต้นไป ก็คือลงมาเรื่อย
ครับ
ๆนี้
ก่อนที่จะถึง เอ่อ หลอดลม
ค่ะอา
ครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ไม่ได้มีกระดูก กระดูกอ่อนที่คอยถ่างมันไว้เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะแบบยวบลงมา
อา ค่ะ
ทำให้มีผลทำให้การเดินทางเดินหายใจมันแคบได้ง่ายอะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เกิดได้จากหลายอย่างทั้งแบบ เอ่อ พวกเนื้อเยื่ออ่อนเองมันอาจจะยวบลงมา หรือกล้ามเนื้อตรงนั้นที่ทำหน้าที่ในการขยายเปิดทางเดินหายใจทำงานได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะมีลิ้นที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับ
อา
เอ่อเอ่อ เอ่อ ช่องปาก หรือบางคนถ้าน้ำหนักมากอาจจะมีไขมันไปพอก
ค่ะ ค่ะ
หรือเขาก็อาจจะแบบเกิดมามีทางเดินหายใจที่เล็กอยู่แล้ว
ค่ะ
จากหลายสาเหตุครับ ซึ่ง เอ่อ การรักษาหลักๆเนี่ยก็คือการใช้เครื่องนี้ครับ เครื่องที่เรียกว่าเป็น ซี แพป
อื
นะครับ
ม
เอ่อ เครื่องเนี้ยก็คือเป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องเป่าลม ไม่ได้มีออกซิเจนต่างจากอากาศทั่วไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะมีความดันที่มาพร้อมกับลม เพื่อที่ความดันเนี่ยจะส่งไปเพื่อไปถ่าง
อืม
ไปถ่างทางเดินหายใจไว้ไม่ให้มันตีบลงมาครับ
ค่ะ อ๋อ พี่เข้าใจว่า เอ๊ะ ตอนแรกยังแบบบางคนจะเห็นน่ะรูปแล้ว สงสัยเป็นการเสริมออกซิเจนในช่วงการนอน
อืม
เพราะว่ามันเหมือนพอมันมีโฆษณาเนาะว่าแบบ
ครับ
หยุดหายใจตอนกลางคืนทำให้ขาดออกซิเจนตอนนอนเขาก็เลยเหมือนคุณต้องใส่เครื่องนี้นะ
อา ครับ
อา เขาก็เลยเหมือนคนอาจจะเข้าใจว่า อ๋อ มันมีออกซิเจนที่เพิ่มเข้าไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อครับ
อะไรอย่างงี้
อ๋อใช่ อันนี้จริง ๆ เป็นความเข้าใจที่ ที่ ที่ผิดที่คนไข้ชอบมาถามบ่อย
ค่ะ <chuckles>
ๆ คือถ้าคนไข้มีโรคอื่นเกี่ยวกับทางปอดที่ต้องการออกซิเจนเสริมมา
ค่ะ
มันก็สามารถที่ให้ออกซิเจนเสริมมาได้ด้วยครับ
อ๋อ ส ถ เอโดยเครื่องนี้เราสามารถเสริมออกซิเจนได้อ๋อแต่ว่าถ้าโดย
ใช่ มิใช่ใช่ครับ
โดยการทำงานปกติ เบสิก ของเขาที่แก้เรื่องของการนอนเนี่ยเป็นแค่ลม
ใช่ครับถ้าเป็นคนที่มีแค่ภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ก็คือจะใช้เป็นลม
ใช่ครับ
แล้วก็จะต้องใส่เครื่องนี้นอนตลอดไปใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันดูเหมือนกับจะใส่ยาก เพราะเราไม่เคยใส่มาก่อน
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ หลายคนที่ใส่แล้วคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น คุณภาพการนอนเขาดีขึ้น เขากลายเป็นว่าเขาติด
ค่ะ
เขาหิ้วเครื่องนี้ไปไหนมาไหนด้วยตลอดโดย นอนโดยไม่มีเครื่องนี้ไม่ได้
อืม
อะไรประมาณนี้อะครับ
อื ม
แต่ว่าก็มีหลายคนที่ เอ่อ ใส่แล้วใส่ไม่ได้ แต่ว่าก็อาจจะต้องมาหาหมอ เพราะเราก็มีเทคนิคหลายอย่างที่จะ ช คอยช่วยที่จะ
อืม
ต้องดูว่าปัญหาในการใส่ไม่ได้คืออะไร แล้วค่อย ๆ แก้ไปทีละจุดครับ
อืม นะคะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยในเรื่องของรายละเอียดของโรคแต่ละโรคได้กันได้กันอีกที
ได้ครับ
แต่ว่าเห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือ
ได้ครับ
ทีนี้อันนี้พี่สงสัยว่า อันนี้พอใช้เครื่องนี้เนี่ย บางที่มันเหมือนพอมันถูก ถูกขยายใช่ไหมคะใช้ลมในการที่ขยายช่อง
ครับ
ช่องหายใจช่องอากาศด้านในแล้วเนี่ย
ครับ
ขยายเป็นประจำ เป็นประจำ เป็นประจำ ช่องมันจะเปิดกว้างให้เราไหมคะ หรือว่าวันไหนหยุดใช้มันก็ฟิบกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ
<chuckles>
ก็จริง ๆ หลักการของเครื่องเนี้ยก็คล้าย ๆ กับว่ามันส่งลมที่มีความดันไปที่ผมบอกไว้ทางไว้ เพราะฉะนั้นวันไหนที่ไม่ได้ใส่มันก็จะกลับไปเป็นเหมือนกับตอนที่ไม่ได้มีลมไปถ่าง
ค่ะ อ๋อ
ก็จะหยุดอุด อุดกั้นได้นะครับ ซึ่งก็ควรที่จะใส่เครื่องนี้นะครับ
อืม พูดง่ายๆก็คือค่อยไปแก้ในสาเหตุที่ส่งผลอันนี้ด้วยอันอื่น อันนี้มันมาแค่ช่วยปลายเหตุนั่นเอง
ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ การที่จะแก้ เอ่อ ที่ต้นเหตุเนี่ย เรื่องของจะขยายตรงทางเดิน
ค่ะ
หายใจตรงนั้นเนี่ย เอ่อ ด้วยวิทยาการปัจจุบันของของเราเนี่ยยังทำไม่ได้
ค่ะ ทำไม่ได้ ที่แบบจะไปถ่าง
ใช่ครับ อา ครับ
ถาวรหรือสร้างกล้ามเนื้อให้ตัวผนังหลอดแข็งแรงแล้วสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนี้ยังไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ ยังไม่ได้ครับ ก็มีการ
ค่ะ
เอ่อ ออกกำลังกายบางอย่างที่อาจจะช่วยสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้บ้าง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในความจริงเราก็ยังไม่มีอะไรที่สู้เครื่องนี้ได้
ค่ะ สู้เครื่องนี้ได้นะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ แต่ว่าถ้าอย่างน้อยที่คุณหมอบอกไขมันพอก อันนี้ยังจะพอลดได้ไหมคุณหมอ
ครับ ก็ก็
<chuckles> แต่ยากหรือยากมากเหมือนกัน
คือคนไข้ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดหนึ่ง อันหนึ่งของคนไข้ที่ชอบคิดว่า เอ่อ เฮ้ย เราไม่ เราไม่น้ำหนักเกิน ไม่อ้วน ก็ไม่เป็นโรคนี้
ค่ะ
แต่จริง ๆ โรคนี้คน เอ่อ Asian คนไทยเนี่ย จริง ๆ เจอเยอะมากในคนที่ เอ่อ ม ที่ผอมหรือไม่อ้วนครับ
ไม่อ้วนอืมอืม นะคะ ซึ่งน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องของโรคนี้ น่าจะเป็นโรคที่ยอดนิยมเลย
นะครับ
อันดับต้นเลยไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ เป็นโรคที่เจอบ่อย เอ่อ น่าจะเป็นโรคที่เจอบ่อยที่สุดเป็นอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ของ เอ่อโรคเกี่ยวกับการนอนครับ
ของ ก่อนเกี่ยวกับนอนนอนเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเราจะพาชวนคุณหมออยู่ต่อ แล้วก็พูดคุยกันถึงโรคต่างๆ
นะครับ
ที่เกี่ยวกับการนอน
ครับ
ก็เรียงลำดับกันไปเลยว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วอยากให้คุณหมอช่วยทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ
อ๋อครับได้ได้เลยครับ
ในเรื่องของการสังเกตตัวเองก่อนแล้วกันว่า
ครับ
ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ต่อไปนี้ไปนี้ อันนี้เริ่มให้สงสัยได้แล้วว่าคุณเริ่มมีปัญหาเรื่องของการนอน ควรที่จะต้องมาที่ศูนย์นิทราเวชของทางโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยเชิญค่ะคุณหมอคะ
อ๋อครับ อ๋อครับ ก็จริง ๆ มีอาการหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็ เอ่อ จะพยายามสรุป <chuckles> ให้แล้วกันครับ ก็อาการก็ตั้งแต่ ถ้าตั้งแต่ตอนเข้านอนเนี่ย มีอาการว่านอนหลับลำบาก ใช้เวลานาน เอ่อ กว่าจะหลับได้นะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนที่ง่วงมาก ๆ หลับได้ง่าย จริง ๆ ง่วงระหว่างวันมาก ๆ ก็อาจจะมีความผิดปกติ หรือตอนจะเข้านอนเนี่ยมีอาการผิดปกติที่ขา อาจจะรู้สึก เอ่อ ขยุกขยิก อยากที่ต้องขยับขา ไม่งั้นไม่สบายไม่นอนไม่ได้ก็เป็นความผิดปกติอันหนึ่ง แล้วตอนที่หลับไปแล้วเนี่ยถ้าคนไข้มีการกรนกรนเสียงดังโดยเฉพาะถ้านอนหงายหรือว่านอนหลับไม่ต่อเนื่องเอ่อมีการตื่นบ่อยโดยเฉพาะถ้าไม่ทราบสาเหตุหรือตื่นมาเอ่อสำลักหรือว่าเหมือนมีอะไรอุดคอหรือนอนอยู่แล้วมีการนอนละเมอนะครับหรือตื่นตอนเช้าตื่นเร็วกว่าปกติแล้วก็ระหว่างวันง่วงนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอครับก็ก็ก็ถือว่ามีความผิดปกติอาจจะต้องแบบมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ
อืมค่ะก็ถ้าเป็นอาการต่างๆดังที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะลองสังเกตตัวเองดูว่าถ้ามีดังต่อไปเนี้ยน่าจะต้องคิดนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเราอาจจะมีความผิดปกติเหล่านี้ได้
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็มาพบมาปรึกษาได้ก็คือเดี๋ยวนี้มีคุณหมอเฉพาะทางทางด้านนี้แล้วนะ <laughs> บางคนอาจจะงงเอ๊ะมีคุณหมอเฉพาะทางด้านการนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนี้มีแล้วในแต่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆและโรงพยาบาลหลายๆที่ก็น่าจะมีเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ อืม ใช่ครับเริ่มเปิดศูนย์การนอนหลับกันมากขึ้นครับ
ได้กันมากขึ้นอาจจะเคยได้ยินศูนย์การนอนหลับศูนย์การนอนหลับอะไรมากขึ้นเพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆนะคะเดี๋ยวเรื่องความสำคัญเนี่ยต่อร่างกายเราขนาดไหนยังไงอันตรายของมันขนาดไหนเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในตอนหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับยินดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไว้ก็คือเรื่องราวของการนอนนั่นเองนะคะเป็นเรื่องที่ สิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ใครที่โอ้โหนอนไม่หลับนะคะทำยังไงก็นอนไม่หลับเครียดนี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆเนี่ยเขาก็ทุกข์ทรมานกับเรื่องของการนอนมากเช่นเดียวกันค่ะแต่มันจะมีเรื่องของโรคต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับการนอนที่ส่งผลอันตรายต่อสุขภาพและบางทีก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยนะคะรวมถึงประเด็นอีกหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่าอ้าวไหลตายที่นอนหลับแล้วตายไปเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการนอนด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาถามคุณหมอในตอนหน้าค่ะแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ยังไงคุณผู้ชมก็สามารถติดตามนะคะรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะแต่ยังไงแล้วเราก็มี ทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะให้ติดตามกันค่ะทั้ง True ไอ ดี ค่ะทาง Facebook ทาง ไอ จี ทาง YouTube Channel นะคะ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ค่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะจุ๊บจิ๊บและคุณหมอลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ